สวัสดีครับในการไลฟ์สดครั้งที่แล้วเราได้ฆ่าไลคาไปแล้วนะครับแต่ เรายังไม่ได้ท่องเที่ยวที่นี่เลย เอาละในคลิปนี้นะผมจะพาไปท่องเที่ยวคฤหาสน์เพลิงซะหน่อยนะครับ <laughs> คือแบบทำภารกิจของเพลิงแต่ไม่เคยมาเข้าไปไล่ตี คนในบ้านเพลิงเลยนะครับเดี๋ยวเรามาใกล้เก็บของนะโอ้ ยื่นคำนับอย่างยำเกรงโอ้ จะดีไหมเนี่ยผมก็มีแต่ท่าตุ๊ดๆนะฮะ ดูดิฮะผมไม่ชอบผมชอบแบบนี้ <laughs> เลวร้าย เลวร้ายที่สุด ประตูอะไรเนี่ยปวดท้องใช่ไหมเราไปขี้กันเถอะ ที่นี่มีที่ขี้ไหม โอ้นายยังอยู่ที่นี่เหรอ
So,
เจ้าสังหารไลคาละสิข้าไม่ตำหนิเจ้าหรอกแข็งแกร่งนั่นคือกฎของเรา
no. He was prepared to be directly
นับแต่อุทิศตัวกล้าลบหลู่เตรียมใจไว้แล้วจะต้องตายอย่างอนาถแหมไอ้นี่ปากดี
But any road, the volcano manor is
ทีนี้คฤหาสน์เพลิงก็จบสิ้นแล้ว
inherited our own
เหล่าล่าและช่วงชิงจากพวกเดียวกันมามากมายได้เวลาหันธนูเข้าหาพฤกษาทองด้วยกันทั้งหมดนั้นแล้ว
side with Oh, greater Lord,
มหาประสงค์เอ๋ยจงสดับฟังข้า
hear my voice. I am the recusant Bernard,
ชื่อของข้าคือบันนัน ผู้ตระบัดบัญญัติข้า
inheritor of my brother's will.
จะสืบทอดเจตนารมณ์ของสหายบท ขยี้เจ้า
Fall to my blade. We refuse to become.
เจ้า คื ออะไรยังไง แล้วยังไง
Oh, I am the recusant. We refuse to become weary.
ข้าจะสอนให้รู้เอง เราตบได้ไหมเนี่ยตบไม่ได้ฮะ ไม่มีอะไรขายแล้วเหรอบรร ณาด
I am the we refuse.
โธ่ นายไม่ขายของให้เราแล้วช่างมัน เราก็จะ เปิดประตูอะไรไม่รู้มั่วซั่วนะฮะ เพราะเราไม่เคยแอบเข้าไปจำจี้จำชัยอะไรที่นี่เลย ที่นี่มีอะไรไหมโอ้โหรู้สึกว่าการกิ้งของเรามันช่างห่วยมาก <laughs> เพราะเราใส่ชุดนี่เองขอถอดอันนี้หน่อยนะครับ ผมจะ ถอด อันนี้แล้วกัน พอได้อยู่นะฮะโอเค ตรงนี้มีอะไรไหมมีอะไรไหม ห้องนี้มันคืออะไรเนี่ย นายให้เราเข้ามาทำไมเนี่ยห้องนี้ เดี๋ยวปฏิโป๊กๆเลย เอาละห้องนี้ใช่ไหม เอาละเราเข้ามาห้องนี้นะครับ ห้องนี้ก็ไม่มีน้องไม่มีอะไรแล้วได้ขวดน้ำหอมนะครับนี่เจ๋งเป้งไปเลย นี่ทำลายมันซะ ทำลายมันซะ ก็เดินออกมาทางนี้นะครับ โอ้ ทุบมันเลยบักห้อย เดี๋ยวผมขอชุบโกกิก่อนนะครับชุบแป้งให้สวยงาม เพื่อนๆจะได้ดูความสว่างอล่าอลัมอลงอโลยนะฮะ ตำนะ ตำนะฮะแตกแหกระเบิดเถิดเทิงหมด มีทางไปตรงนู้นแล้วก็ลงข้างล่างนะครับเดี๋ยวเราจะไปทางนู้นกันก่อนเลยนะครับ ตำ ยังไงครับยังไงครับตรัม ตรัม ตรัมตีไม่โดนสักตัวนะฮะ มีใครอยู่อีกไหม อ๋อมาตรัม โอ้ยายา ตรัม ตรัม ติดพิษกันระนาว ประตูอะไรเนี่ย นี่ไข่พระบิดายังจะผลิตที่นี่อีก เราก็ได้คู่มือนักประดิษฐ์ล่อนเร่นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าคู่มือนั้นเป็นอย่างไร คู่มือนักประดิษฐ์ล่อนเร่นะครับ สงสัยเราต้องไปดูในคลังไอเทม คู่มือนักประดิษฐ์อยู่ที่ใด คู่มือนักประดิษฐ์ล่อนเร่อะไรไม่รู้เนี่ยเมื่อกี้หยิบอะไรมาเนี่ยล่อนเร่เบอร์อะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วไปดีกว่า ไว้ค่อยมาบอกเพื่อนแล้วเราก็ได้ Carmaan สุคนธจารเสื่อมทรามนะครับ เรามาดูกันสิว่า เสื่อมทรามสุคนธจารนั้นคืออย่างไรนะ อยู่ในหมวดของนี่เลยฮะธุลีระดับสูงนะครับ อัญเชิญตั้ง124แน่ สุคนธจารเสื่อมทราม ใช้ทักษะนั้นเป็นพลังของตน โดยเฉพาะ Carmaan ชายผู้มีพลังทัดเทียมวีรชนออกตามหาโอสถลับเพื่อคืนชีพนะแสดงว่ามันเป็นผีสิครับ งั้น ในคลิปนี้นะเราก็จะได้สุคนธจารเสื่อมทรามเดี๋ยวเราไป เทสกันเลยนะครับสุคนธจารของเรา ว่ามันดีบ่นะ ผมคิดว่าเพื่อนๆคงมาเก็บเจ้าตัวนี้กันง่ายๆแล้วแหละ เอาละสุคนธจารของฉัน เจ้าจงออกไปเฉิดฉายได้ แท้แท้แท้ สุคนธจารไปเลย โอ้โห ยังไงเนี่ยโอ้โห รู้สึกว่าเป็นเกียรติอย่างมากเลย พลังหมดเลยสีฟ้า กินมากเลยนะนายอ่ะ เข้าไปปล่อยฟุ้งฟิ้งใส่มันสิ เดี๋ยวข้าจะเสกค้อนทองให้ สุคนธจารโหก็เซลฟี่ด้วยกันหน่อยก็ไม่ได้นะฮะ ไม่ยอมเซลฟี่นะครับ น้อยบักหนี่ไป สุคนธจารนายเลเวล1จงไปจัดการกับมันข้าน่ะมันจ้าบแล้ว เพียงพอแล้วจงไปปล่อยฟุ้งฟิ้งใส่มัน โอ้ดีมากฮะปล่อยพิษนะ บังบังบัง โอ้โห โอ้โหฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งฟองแฝะ โอ้โหโอ้โหไม่น่าเชื่อนะฮะว่ามันเดือดดาลขนาดนี้โอเคงั้นเราจะพาไปเจอกับเพื่อนของเราอีกคนหนึ่งนะฮะ นี่นายว่าไง มานี่มาทางนี้ มา เจอกับอาจารย์ของเราหน่อยฟิวโอ้โหอาจารย์ของเราฮะดุเดือดมากโอ้โหโดนตาบไปแล้วนะ120กว่า เดี๋ยวเราต้องเข้าไปช่วยอาจารย์นะฮะโดยการ เสียบมันฮะ1ฮะ14รวมเป็น15รู้สึกว่าเป็นธรรมมาก อาจารย์ซัดมาเลยฮะอาจารย์ซัดมันโอ้อาจารย์ห่วยจังผมต้องช่วยอาจารย์ใช่ไหมเนี่ยต่อยข้างหลังฮะผมเป็นนักต่อยข้างหลัง ตะลำ พิษนะครับพิษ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 โอ้โหพิษนะฮะพิษเต็มไปหมดเลยมาสู้กันในดงพิษไหมจานอยู่ไหนเนี่ยจาน โอ้โหจานโอ้โหจานมันโหดมากเลย จานปล่อยพิษใส่มันโอ้โหจานสู้มันโอ้โหจานเดี๋ยวผมเก็บเอง ยังไม่ทันเลยโถเอ้ยจานนี่จะร้ายมากเลยฮะสรุปว่าจานนี่ก็เจ๋งใช้ได้เลยนะ งั้น คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปตามหาหมัดจกตับเป็ดกันนะเป็นของที่ผมชอบมากนะฮะหมัดจกตับเป็ดมันคือวูฟเวอรีนนะครับ <laughs> ในคลิปนี้ก็ เหมือนเดิมนะฮะ ฝากคอมเมนต์กระทืบไลค์กันเยอะๆนะครับ คลิปนี้จะได้เฉิดฉายเจิดจรัสออกไปนะฮะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ